กลายเป็นข่าวช็อกวงการอาหารญี่ปุ่นไม่น้อย เมื่อมีคลิปกลุ่มวัยรุ่นทำพฤติกรรมไม่เหมาะสมในร้านซูชิสายพาน โดยการเลียขวดโชยุ แก้วน้ำ และใช้นิ้วเปื้อนน้ำลาย จิ้มลงบนซูชิที่วิ่งอยู่บนสายพาน เรื่องนี้เป็นไวรัลในโลกออนไลน์แดนปลาดิบ พร้อมกับเสียงวิจารณ์ถึงพฤติกรรมน่ารังเกียจ ถึงขั้นขนานนามว่านี่คือการก่อการร้ายซูชิเลยทีเดียว ทั้งยังส่งผลกระทบกับธุรกิจซูชิสายพาน มูลค่า 740,000 ล้านเยนของญี่ปุ่น อย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ในสังคมที่เคร่งครัดกับการเคารพกติกาอย่างญี่ปุ่น การทำอะไรแผลงๆอาจไม่ค่อยมีใครรู้ หากพลังของโซเชียลมีเดียก็ทำให้เรื่องลับออกไปสู่ที่แจ้ง จนสังคมพากันวิตกกังวล และตั้งคำถามว่าจะสามารถรับประทานซูชิอย่างสนิทใจได้อย่างไร การรับประทานซูชิแบบคนญี่ปุ่นค่ะ สามารถใช้ทั้งมือแล้วก็ตะเกียบในการรับประทานได้นะคะ แต่ก็ยังมีข้อควรระวังที่หลายๆ คนอาจจะยังไม่เคยรู้ใช่ไหมคะคุณเอม
ครับผมก็จริงๆจะ ให้เป็นคำแนะนำนะครับจำง่ายๆ 3 ข้อนะครับ ข้อแรกก็คือว่าเวลาที่เราเอาซูชิไปจิ้มกับโชยุเนี่ยครับคนญี่ปุ่นเนี่ยจะเอาด้านที่เป็นหน้านะครับไป สัมผัสกับโชยุนะครับเพราะว่าถ้าเอาด้านที่เป็นข้าวไปสัมผัสกับโชยุข้าวเนี่ยอาจจะแตกได้นะครับกับข้อที่ 2 ก็คือว่าซูชิที่มีลักษณะของในการที่มีท็อปปิ้งหรือมีหน้าที่วางอยู่ข้างบนแล้วอาจจะสามารถ ร่วงลงมาได้อย่างกุนกันซูชิอย่างเงี้ยนะครับ พวกนี้เนี่ยเราสามารถใช้วิธีเหยาะจากขวด หรือว่าเอาขิงดองมาแต้มโชยุจากถ้วยแล้วก็มาแต้มที่ หน้าซูชิได้อีกทีหนึ่งแล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือซูชิเนี่ยเสิร์ฟมาเป็นคำๆแยกชัดเจนอยู่แล้ว อันนี้เราก็ควรจะบริโภค 1 ชิ้น 1 คำครับ
ค่ะนี่ก็คือเกร็ดความรู้ในการรับประทานซูชิตามแบบฉบับของคนญี่ปุ่นนะคะ ธุรกิจซูชิสายพานหรือไคเทนซูชิ เกิดขึ้นราวยุค 60 ที่เมืองโอซาก้า โดยได้ไอเดียจากสายพานการผลิตในโรงงานอุตสาหกรรม นับเป็นหนึ่งในวัฒนธรรมการบริโภคที่คนญี่ปุ่นภาคภูมิใจ ทั้งยังเคยเป็นอาหารมื้อประหยัดในยุควิกฤตเศรษฐกิจของญี่ปุ่น การเกิดเหตุไม่พึงประสงค์กับอาหารยอดนิยม ส่งผลให้ร้านซูชิสายพานกระทบหนัก โดยเฉพาะร้านซูชิเจ้าดังที่สูญเสียมูลค่าตลาดกว่าหมื่นล้านเยน จนต้องเพิ่มมาตรการความปลอดภัยให้กับซูชิจานโปรด เช่นใช้เทคโนโลยี AI เข้ามาตรวจสอบการเปิดและปิดฝาคลุมซูชิ สังเกตการสายพานซูชิตลอดเวลา และเปลี่ยนมาใช้โชยุแบบซองแทน การแก้ปัญหาอย่างทันท่วงทีคือเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของคนญี่ปุ่น ที่ไม่ว่าจะเจอกับวิกฤตอะไร ก็สามารถหาทางออกได้
ในแง่ของการตลาดหรือเทรนด์ความนิยมเนี่ยสังคมญี่ปุ่นเป็นแบบนี้ฮะว่าจะมีแนวโน้มที่จะคล้อยตามกัน ใครบอกอะไรดีฉันลองซื้อมาใช้ ใครบอกอะไรน่ากลัว ฉันจะระวังฉันจะกลัว สังคมญี่ปุ่นอะว่า sensitive ในความหมายก็คืออ่อนไหว กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็จริง แต่ก็ไว ก็เป็นความหมายความว่า sensitive อยู่ดีนะครับ sensitive ในแง่ที่ว่าสัมผัสได้แล้วว่าเนี่ยไม่ถูกต้องปรับตัวทันที เราจะเห็นได้ชัดเจนว่า ในหลาย ๆ เหตุการณ์วิกฤตทั้งเหตุการณ์แผ่นดินไหวฝนตกหนักจนถนนถล่มหรืออะไรต่างๆ เราจะเห็นว่าญี่ปุ่นซ่อมแซมได้รวดเร็วมาก แล้วก็จะตามมาพร้อมกับ ข้อปฏิบัติว่าในอนาคตจะต้องทำยังไงถ้ามันเกิดแบบนี้อีก
ทุกวันนี้ธุรกิจซูชิสายพานกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว และผู้บริโภคก็คุ้นเคยกับวิธีการรับประทานในรูปแบบใหม่ ที่เน้นความสะอาดและปลอดภัย แม้การก่อการร้ายซูชิจะไม่ใช่พฤติกรรมแผลงๆเรื่องสุดท้ายในสังคมญี่ปุ่น หากวิถีของคนแดนอาทิตย์อุทัยที่เรียนรู้ไวและพร้อมปรับตัวตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลง ก็ทำให้คนแดนปลาดิบสามารถฝ่าวิกฤตต่างๆที่เกิดขึ้นได้เสมอ พัสชน พงษ์เพียจันทร์ ThaiPBS รายงาน